ลาขอเพลงพ่อ พ่อหยุดอย่าไปเต่งตุ๊กตาล่ะมันสิแบน ดูแลเจ้าของแน่เด้ออาย ค่ะ
บ่ต้องบ่ต้องห่วงเขาเจ้าดอกล่ะคำมาแรงมากอุ้ยนั่นอยู่นั่นกินเขาเจ้าหลายคือหยังเนี่ย
เต่าน้ำได้ไหมเนาะ เต่าน้ำแน่
อืม
ได้ล่ะ ดูแลเจ้าของได้เด้อเต๋า
เออ
เออให้พ่อบอกให้ก็ได้ดอก
อืม
เขาเป็นผู้ยาผู้ยิ่งมันบ่เหมาะสม ดูแลเจ้าของได้เด้อเต๋า
<laughs>
เจ้เป็นห่วง <laughs> มีเงินใส่บ่ละล่ะ
บ่บ่มีบ่มีแต่ยันบ่บ่มีเห็นปะ
มีไหม
เออเออนี่เห็นบ่นี่
เออ
อ๋อ
มึงเจอลูกพี่มึงบ่
อ๋อ
อืม
เออหนูบอกผิดค่ะขอโทษ
เห็นบ่ลูกพี่กับลูกน้องตีกันแล้วนั่น เต่า เต่าหาบ่เห็น
หนู
เออ
ละยังหักเขาสันบ่อาย คนที่เขาทำลายอายยังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่ เป็นอย่างน้อตาโคง ไปท้อเว้า ให้ทุกข์ใจ ดีกี่ซอยบ่ได้ อายังดื่มให้ซึมมอง เช็ดน้ำตาที่เคยน้องหักเจ้าของ แน่เด้อ อาย ทุ่มเทแค่ไหนไม่เห็นคุณแค่สักทีเอาไปได้ดีกับคนละที่มองเป็นอายอายทำดีแล้วทุ่มสุดตัวหัวใจน้องห่วงหลายๆเห็นอายต้องแค่แต่เขาคนเคยรอเราอาการของอายกว่าใครสาวมีมากมายที่เคยนัดอายกินข้าวแต่อายเลือกคนที่มีที่ลวงเพียงเขา วันนี้จึงเหงา โทรไม่เสียคนโซ เซ คนผู้ที่มาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลาคนผู้เทมาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลางานกะลาบ่เฮ็ดบ่สวยคนหูสวนบ่สอนว่าอายลืมตั้งสาวมีแต่เงามาส่งเศร้าลงใดห่วงแต่อายแนวใจแค่พี่เคยยังข้างพี่เป็นพี่เห็นใจ ให้หักเจ้าของแน่เด้อเด้อ คนเคยเคียงไกลยังเป็นห่วงอายบ่เศร้าให้หักเจ้าของแน่เด้อเด้อ เบอร์โทรเคยให้โทรมาระบายถ้าเหงาไม่ให้ไม่หาไปนั่งปลอบใจคุยกันเบาเบาขอเพียงให้อายลืมเขาน้องพร้อมจะช่วย take care ดูแลเจ้าของแน่อายดูแลเจ้าของแน่อายเป็นเขาหลายๆมีน้องเป็นหมู่ไปซื้อสุราเบอร์ซื้อน้ำเต้าหู้ยิ้มสู่อย่าไปเหงาไอ้หนุ่มพี่ชายและสดใสคือเก่าบ่อื่นดอกสาวที่รอให้อายมองให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออาย แน่เด้อ อายเออ
เป็นการทดสอบระบบเสียงเอารายการเพลงคุณขอมาหนึ่งเพลงวันนี้ก่อนที่จะลงฮาน
เอาอีกแล้ว
ขอเอามือนี่มามาลองนี่เด้เนาะมือนี่มาโคราชเด้
เมื่อนี้มาโคราช
ต้องกราบเท้าย่าโมเลย
ต้องกราบเท้าย่าโม หรือไม่เพลงอะไรก็ได้แต่ต้องขอให้เป็นเกี่ยวกับย่าโมเกี่ยวกับคนโคราช
ใช่ ฮะ รุ่นนี้ได้สิเกิดนะเออ
โอ้โห ผมเชื่อนะ เออ
เอาทำไมอุ้งอิงข่อยเฮ็ดได้อยู่แล้ว
เออ
ลาได้นิดเดียวได้พอ
เออ นะเอาสิ้นก็ได้เอาสิ้นได้พอก็ได้
เออขอขอขอ
อ่ะ มาหาแม่ย่าแล้ว
เออ
หนึ่งวันหนึ่งเพลงพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกริมเล็กเราไว้ก็สู่ภายในนะครับตอนนี้สบู่สมุนไพรอิงออน
อย่างน้อย แม่ ครับ
ไม่ทราบว่าหมดหรือยังแต่ตอนนี้เราจะแจกฟรีค่ะอ่ามา
เราจะแจกฟรีหน้าเวทีกับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
หน้าเวทีมา กับสบู่สมุนไพรแท้
แจกฟรี
จ้าแจกฟรีเอาพอหลอดเท่ามาอุ้งอิงหมอนอิงมาลูกมา
ครับ อ่าครับผม โอ้ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาฝั่งนี้ก่อน
เออ เอา แล้วพี่ พี่ไม้เอาขึ้นด้วยนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยเอาเตรียมแจกด้วยนะจ๊ะอยู่ด้านนู้น เออหาพ่อหรือยังลูก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีโอกาสมาเมืองย่าโมเราต้องหนึ่งวันหนึ่งเพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ไม่เล่นก็ไปว่าเล่นเนาะ เล่นผิดแล้ว เออได้ยังลูกโอเคได้แล้ว
ละ ลาได้นิดเดียวได้พอ
หมดแล้วเอามาอย่างก็มาสุกหัวคือเช้าดอยแต่
หมดแล้ว โอ้ยเนาะ หัวในหมอ
ลูกไข่แต่ละคนเนี่ยมันลืมเจ้าของมาได้เลยนี่
เออ พี่จะได้กับเป็นตะเบิ้งดอกเออ
แต่ว่าเห็นอะไรก็เป็นเฮ็ดเบิ้งไม่ดูเห็นมา
พี่เบิ้งไม่เอานั่น
เออมันก็สวยไปอีกแบบอ่ะ ดี
อ๋อ
เออ
มีทางไปจนได้
ไม่ทาง
ว้าว ประเภทไหนเนี่ย
อ่ะมาอาจารย์คิดเนาะหยุ่มซื่อๆก็ได้เออหยุ่มซื่อๆก็ได้หนึ่งวันหนึ่งเพลง
เออหยุมมาก็ได้ เพลงนี้ไม่เคยร้องมาก่อน ครับต้องอาศัยเนื้อ อาศัยเนื้อแล้วก็ดนตรีไม่เคยเล่นด้วย แต่เรามาเมืองย่าโมด้วยความเคารพแม่ย่า เราจะรำลึกเพลงนี้กับลูก
สองมือกราบลงที่ตรงนึกอา เทพมายาโม ที่ลานเติบโตเพราะพรแม่ย่า ลูกทินแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน ได้ซ้ำนี่ค่ะ
มันมันไม่เคยร้องมาก่อนเลยเออ
ลาได้ซ้ำนี่อีหลีบ่
นี่นี่ดิ
ในตอนนี้
เอาอีกหนึ่งเพลงถ้างั้นเพลงอะไรให้หนูเลือกมา
อ่า
คราวนี้เพลงที่หนูถนัดเพราะว่าไอ้อย่างคือมีช่วงนี้เพราะตอนนี้พี่น้องติดแล้วบัดนี้นี่เอออยากให้อุ้งอิงเอาเพลงเก่าๆมาลองเพื่อที่จะมันจะไม่ได้ตายไปกับนักร้องและคนแต่ง
แม่ ใช่
เออลองสักนี่แหละมันยังไม่ติด